ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้ผมแบบนะ วันนี้นะผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะผมเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะซึ่งคลิปนี้จะมาช้านิดนึงนะก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าเมื่อวานนะครับคือตอนเกมมันอัปเดตตอนเที่ยงคืนนะที่ประกาศแต่มาเลื่อนมาตีสองนะผมก็เลยนอนแม่งเลย <laughs> นะเออผมเหนื่อยนะผมล้าผมไปไอ้นี่มานับกลับบ้านมานะมานะเรามาเพื่อการเสียเวลาเราจะมาสรุปอัปเดตกันเลยละกันนะซึ่งอัปเดตนี้โคตรฮานะมันเป็นอัปเดตตัวของแมคโดนัลด์นางีนั่นเองนะครับก็คือมันเป็นตัว skin นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสไตล์ใหม่นะอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะครับก่อนอื่นเราจะมาเป็นตัวของล็อบบี้กันละกันนะครับล็อบบี้เนี่ยนะครับจะเป็นล็อบบี้ตัวเก่าแล้วนั่นเองนะเห็นไหมกลับมาเป็นล็อบบี้แบบเดิมนะครับก็ทำไมผมว่าล็อบบี้ใหม่ก็สวยนะแต่แต่เขากลับมาใช้ล็อบบี้เดิมนะครับก็ตามนั้นนะครับแล้วก็จะมีตัวของนี่นะครับอีเวนต์นั่นเองนะครับซึ่งอีเวนต์เนี่ยนะครับ <laughs> ผมเพิ่งเห็นโอ้โหแม็กดังอีลูกนี่มีซ้อนหกนะโอเคนะครับก็คือจะเป็นตัวของ Battle Pass นั่นเองนะครับกลับมามี Battle Pass แล้วนะอันนี้ก็ต้องทำกันนะครับนี่อันนี้เป็น quest ครับแล้วก็เราทำเสร็จนะครับเราก็จะมาปลดล็อก Battle Pass นั่นแหละนะครับก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับโอเคแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวของกงล้อนั่นเองนะเหมือนตอนดอนโลเรนโซนะมาไปลั่นเลย สองเปอร์เซ็นต์โชว์ไปคนดูโอ้โหโอ้โห <laughs> เออนั่นแหละนะครับโอเคอันนี้นะครับจะเป็นตัววงล้อนะซึ่งมันจะมีตัวของ McDonald ไนยีเป็นการ์ดนะครับแล้วก็เป็นตัวของ emote emote flip อ่าโอเคนะครับแล้วก็เป็นพวก Lucky Spin ปกตินั่นแหละนะครับอันนี้คือผมมาอัดเสริมนะครับคือผมลืมรีวิวของ Limited <laughs> นะครับก็คือมามาที่ Go Effect กันก่อนเลยแล้วกันนะเป็นแคสเอ่อเอฟเฟกอย่างโง่ <laughs> เอ้ยมันก็คือคือกีตังมาทับโกนั่นแหละนะครับโอเคนะครับต่อไปนี้คือรถเบอร์เกอร์นะเป็น emote นะนะครับก็ไม่ไม่มีอะไรนะไม่ได้เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ทะเบียน Blue Lock Rivals ด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวของ cosmetic นะครับก็เป็นเฟรนช์ฟรายอยู่ที่หลังเออไม่มีอะไรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะนะครับนี่เป็นการ์ดเบอร์เกอร์นะครับ giant burger เลยนะโคตรใหญ่นะครับโอเคนะครับไปโอเคนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะนะครับแล้วก็สิ่งที่เดี๋ยวผมขอเช็คเรื่องนึงโอเคนะครับมานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในอัปเดตนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ McDonald McNagi Fryshiro โอ้โหชื่อนะครับโอเคนะครับก็คือเป็นตัวของ McDonald Nagi นั่นแหละนะครับเป็นมันมันจะบอกว่าเป็น skin ก็ได้นะเพราะว่าเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับว่ามันมันก็แค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์อะทุกคนครับมันก็คือจะเปลี่ยนตัวของสไตล์ skin นะครับแล้วก็เปลี่ยนแอนิเมชัน cutscene นะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นตัวของสไตล์ limited ด้วยนะทุกคนนะครับนี่นะครับซึ่งโอกาสออกแม่งน้อยกว่า master อีกนะใครจะหาก็ <laughs> โอ้ my god นะครับมางั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มหากันเลยละกันนะซึ่งเดี๋ยวผมจะเป็นการเร่ง speed คลิปนะคือผมเพิ่งตื่นผมพูดจริงๆนะว่าคือผมแบบตื่นมาประมาณห้าทีผมลุกมาอัดคลิปเลยนะเสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะในคลิปนี้นะ ไปนะครับเดี๋ยวผมเร่ง speed คลิปยาวนะครับเจอกัน โอ้ what the เอ้า ฮะ เอ้า ฮะ เอาอยู่ดีก็ได้นะทุกคนเออก็ ล็อกไม่ได้ด้วย อ่าฮะฮะเอาเป็นว่าได้แล้วนะทุกคน อ่าฮะ ไอเนี่ยมันผมกดอะไรไม่ได้เลยอ๋อโอเคเอาเป็นว่าได้แล้วนะโอเคเออกดผิดเลยนะครับมาเอาเป็นว่าเราได้แล้วนะครับตัวของ McDonald McNagi Fryshiro นะครับก็โดนไปค่อนข้างเยอะอยู่นะนะครับถือว่าก็เมื่อกี้ทำไมค้างและค้างคือกดอะไรไม่ได้ด้วยนะนะครับมันไม่สุ่มรีด้วยนะแต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะครับว่าตัวของ Lucky Spin เนี่ยนะครับมันตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับมันก็ถือว่าก็ไม่แย่นะแต่ แต่มันก็ คือ Lucky Spin เนี่ยถ้าไม่ใช่พวก Content Creator มันมีน้อยนะนะครับก็ขอให้ได้กันละกันนะครับใครที่อยากได้นะครับ สู้ๆนะครับเดี๋ยวนึงนะ โอเคนะครับมาเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับรีวิวสดๆเลยนะครับนี่ เออผมลืมเปิดเลยนึงนะฟึบฟึบมานับเอ้ยผมเปิด pause time แบบ โอเคนับมาก่อนอื่น skill C อุ้ยเดี๋ยวไม่เหมือนเดิม อุ้ย <laughs> นับมามาเริ่มที่ skill C กันก่อนแล้วกันนะครับนี่ เห็นนะตอนกระโดดมันจะมีสีแบบเขาเรียกนะแบบเนี่ยเห็นนะมีเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ skill C ตอนชาร์จยิง นับนี่เป็นเอฟเฟกต์ไอเฟรนช์ฟรายกระจายนั่นเอง โอ้นะโอเคต่อไปนะคือ skill ตัว V นะครับ อ่านะครับก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์แบบ นี่ นี่นะแบบ เป็นเฟรนช์ฟราย สีแดงๆนะครับนี่เป็นเส้นลายสีแดงแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายพุ่งไปพุ่งมา โอเคแต่โอ้โหผมประเด็นคือมันเช้าเกินนะดิทุกคน คือผมไม่มีคนที่จะไปยืนเป็น เอส คิว วี ให้อ่ะเออต้องขออภัยแล้วกันนะครับแต่ว่า skin skill มันก็คงเป็นสีแบบเนี้ยทุกคน นะโอเคนะครับก่อนอื่นไปนะครับไหนขอลองแบบไอ้นี่ดิ อ่า volley นะครับก็ยังเป็นสี เหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าเอฟเฟกต์มันคงจะคล้ายๆกันหมดนะนะครับ แต่ว่าที่มันจะแตกต่างกันคือตัว cutscene นะ ต่อไปนะครับคือ fake อ่า นี่นะ fake เรา อ่า นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอฟเฟกต์ยิงอะไรเหมือนเดิม เอฟเฟกต์ลายก็คล้ายๆเดิมนะครับ เออลายเวลาขยับ อ่า นั่นแหละ เออเออพี่ครับพี่ พี่ เออ เออ <laughs> bug อ่ะแล้วแล้วคือทำไมผมทำอะไรกับสไตล์นี้ไม่ได้เลย ล็อกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เออช่างมันเถอะนะครับ เอามานะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวต่อนะ เมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุนิดนึง พี่ พี่ ให้ผมลงเลยพี่ โอเค นะครับ นี่หนึ่ง สอง ป๊ออ่ะนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ไป โอเคนะ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมได้ไปเบิกตัวรหัสไก่มาแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันรีวิวไม่ครบนะ ผมลืมไปว่าใน ulti เนี่ย มันก็มี skill ที่มันต้องใช้บอลอยู่กับฝั่งตรงข้ามนะ นับมา skill V นะครับ อ่ะ เป็นแบบที่ผมคิดนะครับ ก็คือมันแบบว่า มันก็แค่เอฟเฟกต์เดิมนั่นแหละนะครับ เห็นไหม นับไป เดี๋ยวเรากด skill V แล้วเรา อ่ะ นั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวใช้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป เอาแบบห่างๆ อ่ะ นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวของ skill V ตอนที่ฝั่งนู้นครองบอลอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ คือสิ่งที่เรา ผมคิดว่าผมคาดหวังนะนะครับว่ามันจะสวยนะไป บึ๊บ คือมีนี่ไม่ได้เห็นบ่อยในต่างชาติอะนะครับมาเป็นนางหยีอยู่นี่ นอ อุ้ย แต่แอนิเมชันลื่นมากนะนะครับเป็น cutscene ที่แอนิเมชันลื่นมากนะครับ ปกติมันจะวับวับอ่ะ อันนี้มันลื่นอยู่นะนะครับ มา มาเริ่มที่ skill แรกกันก่อนเลยละกันนะ skill แรกเนี่ยนะครับ คือ Dead Dance อ่า นะครับ ก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์สีแดงเหลืองนะครับที่ตัวละครเรานั่นเองนะครับ นี่ อันนี้มันรวมกับ cosmetic สีม่วงผมด้วยนะ มันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ คือเรา เราจะมีเอฟเฟกต์ตอนที่เนี่ยนะครับ ตอนที่เราแตะบอลนี่นะครับ เป็นแดงเหลืองนะครับ สีแมคโดนัลล์เลย นี่ ป้างนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป skill V นะครับ แบบที่ฝั่งนู้นครองบอลอยู่ก่อนละกันนะครับ นี่ อุ้ย เสียงเพื่อนเรา นี่ ป๊ออ่า ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ก็คือ เอ๊ะแต่นี่นะครับ เพื่อนเรามีเอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับ มันก็เอาจริงๆอย่างที่ผมบอกไปนะ มันคือแค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ skill มันก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ความ rare เนาะนะครับ เป็นตัว limited ด้วยนะครับ โอเค นะครับ ต่อไปนะครับคือห้า fake volley ผมว่าท่านี้สวย ผมคิดเลยว่าท่านี้ต้องสวย ไป อุ้ย เอฟเฟกต์เปลี่ยนสีส้มแล้วตาเราก็เป็นสีเหลืองนะ ต่างจากเดิมนะครับ ตอนนี้เหมือนเดิมผมว่าตอนตอนกระโหลกเปลี่ยนแน่เลย เด้ออุ้ยโคตรเท่แถมตอนกระโหลกมีเสียงกรอบเฟรนช์ฟรายด้วยโคตรเฟี้ยวไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ありがとう、
ผมว่าก็โอเคนะทุกคนมันก็ feel เหมือนบันนี่ไกเซอร์นั่นแหละนะครับก็คือ skin เฉยๆไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าก็มีไว้ก็เท่ดีนะครับแบบแตกต่างจากคนอื่นดีนะนะครับนี่เอา ulti ผมหมดกลับไปร่างขาวเลยนี่เสียงเป็นไฟกรอบจัดกลับไปร่างขาวเลย ulti หมดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเอาเอาไว้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราเราจะรีวิว สกิล B นะครับแล้วก็เดี๋ยวแจกโค้ดกันเลยละกันนะครับเพราะคลิปนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วนะเอ้ยรอบนี้ภาพชัดแบบโหลด
失うものと戦うから
นี่
強くなれるんだ。
นี่หนอโคตรเท่โอเคนะครับไปนะครับ skill B นะครับแบบครองบอลก่อนละกันนะคือ tap lift
この熱だ。この解禁だ。
อุ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ โอ้โหอุ้ยภาพชัดแล้วโคตรเท่อ่านะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ tap lift นะไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่มีแค่เอฟเฟกต์ตอนจับ
この熱だ。
นะครับ นี่
この解禁だ。
โอเคนะครับต่อไปคือ Space Shot นั่นเองนะครับก็คือบอลอยู่กลางอากาศงอ
それが。
เฮ้ยนี่นะครับก็เขาเรียกอะไรนะสิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะครับจากตัวธรรมดามันก็คือมีเอฟเฟกต์ไอสีส้มแดงนะครับแล้วก็เป็นรูปเฟรนช์ฟรายแค่นั้นแหละนะครับ sound effect นิดหน่อยนะครับ
それが。
โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของนางหยีนะนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ท่า skill นี้แล้วเดี๋ยวเอาไว้เป็นปกคลิปดีกว่านะครับคือรอบนี้โมเดลมันโหลดชัดนะเห็นปะนะครับหน้าตัวละครผมชัดนะครับซึ่งปกคลิปนะครับ
フェイント。
ไปถือว่าแถมรอบนี้ไปรอบนึงนะครับปกคลิปของเรา แล้วไม่แล้วมันมีเสียงเฟรนช์ฟรายกรอบด้วยนะ นะ น่าจะหมายถึงเฟรนช์ฟรายแหละนะเสียงกินงอมงับเลย โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ McDonald McNagi Fryshiro โอ้โห ชื่อนะครับ <laughs> เกือบลืมนะครับก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับจะเป็นการแจกโค้ดแล้วกันนะครับ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะครับ มานะครับ ออกไม่ได้ โอเคนะครับ โอเคนะครับมาเราจะมาแจกโค้ดกันต่อเลยละกันนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดสองโค้ดนะครับ ก็คือโค้ดแรกนะครับคือตัวของ McDonald McNagi นะครับแป๊บนึงนะผมลบโอเคนะครับ เอ้ย เดี๋ยวมันต้องมีเครื่องหมายตกใจด้วยนี่ อ่ะไม่ต้องนะครับ McDonald McNagi High หรือเปล่า เออ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ใน description ไม่ใช่ description เอ่อ top comment นะ ผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็สามารถไปก๊อปกันได้นะครับ ต่อไปนะครับคือ oops delay นะครับ ซึ่งอันนี้แหละนะครับทำให้ผมไม่ได้อัดตั้งแต่เมื่อคืนนะนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ได้รวมกันเนี่ยนะครับทั้งหมดสองโค้ดเนี่ยนะครับจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ Lucky Spin Style นะครับ แล้วก็ สิบ Lucky Spin โฟร์นั่นเองนะครับ โอเคนะก็เป็นว่านะสำหรับคลิปนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ